เทวดาไหว้ใครพิกุทั้งหลายครั้งนั้นแลได้ทราบว่าเท้าสักกะจอมเทพขณะเสด็จลงจากเวชยันตะปราศาสทรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมากพิกุทั้งหลายครั้งนั้นแลมาตลีสังคาหกเทพบุตรได้ทูลถามเท้าสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่า พราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชากษัตริย์ทั้งหลายณนะภูมิภาคทั้งหมดเท้ามหาราชทั้งสี่และถวยเทพชาวไตรทศผู้มียศย่อมนอบน้อมพระองค์ข้าแต่เท้าสักกะเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ท่งนอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใดท่านผู้ควรบูชาคนนั้นชื่อไรเล่าขอเดชะ ท้าสักกะตรัสตอบว่าพราหมณทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดเท้ามหาราชทั้งสี่และถวยเทพชาวไตรทศผู้มียศนอบน้อมท่านผู้ใดซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนานผู้บวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า คฤหัหัดเหล่าใดเป็นผู้ทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมมาตลีเรานอบน้อมคฤหัหั์เหล่านั้นมาตลีสังฆาหกเทพบุตรกล่าวว่าข้าแต่เท้าสักกะได้ยินว่าพระองค์ส่งนอบน้อมบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเทียวข้าแต่เท้าวาสวะ พระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดถึงข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมบุคคลเหล่านั้นเท้าวมควาสุชัมบดีเทวราชผู้เป็นประมุขของเทวดาทั้งหลายครั้นตรัสด,ดังนี้แล้วทรงน้อมนมัสการทิศเป็นอันมากแล้วเสด็จขึ้นรถ